โอ้โห ผมตายฮะ <laughs> เอาล่ะทุกคนพร้อมจะดูบ้านผมหรือยัง เราจะหันกลับไปดูบ้านในสาม สอง หนึ่งทำไมไม่เหมือนกับที่คิดไว้วะ <laughs> ทรงผมทรงใหม่อ๋อ <laughs> ไปตัดผมใหม่มาทุกคน คือผมขอช่างว่า ตัดนี้ก็ได้ขอให้มันสั้น ลืมบอกฮะ ขอรอด้วย ก็มาเข้าเรื่องกันครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Minecraft Cobblemon ด้วยนะครับ part นี้เป็น part ที่สองละ เราสัญญากันไว้ว่าไงนะ มาสร้างบ้านปะ นี่ผมคิดแผนสร้างบ้านละว่าจะสร้างบ้านแบบ คุมตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ไว้ เราถ้าจะสร้างบ้านเราก็ต้องเริ่มจากตัดไม้ ตัดไม้ นี่ มีที่ขุดพอดีเลย เอ้ย ไม่ใช่มีที่ขุดดิ มีเหล็ก อะไรที่ขุดเลยก่อน นี่เราได้ที่ขุดกับขวานมาแล้ว เราจะทำการไปตัดไม้นะครับ ตัดไม้ทั่วเลย ก็เปิดต้นคลิปมาคงจะได้ timestamp นะครับ หมูมีเขี้ยว หมูป่า ฆ่าหน่อย อย่าได้เนื้อ เฮ้ยน้อง นี่เดี๋ยวเดี๋ยว อี พี นี้ถ้าเวลาเหลือเราจะทำการเก็บเวล เก็บเวลให้โปเกมอนเรานะ แต่ว่า วันนี้ยัง ตอนนี้ยัง ถ้าเวลามันเหลือค่อยทำ อ่ะไปทุกคนเราจะเริ่มตัดไม้กันเลย เคลียร์ไม้หมดเนี่ย น่าจะต้องหมดแล้วนะ เพราะว่าเราต้องการไม้จำนวนมหาศาลนะ อุ้ย Enderman อีกแล้ว เราเจอกันทุก อี พี เลยนะ มา อี พี นี้ก็ขอตามเหมือนเดิมนะจ๊ะ แหวะ เอ้ย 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 ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ดิ โอ้โห ผมตายฮะ <laughs> เฮ้ย แต่ไม่ไกล แต่ไม่ไกล ไม่ไกลบ้านเราไม่ไกลมาก เรากลับไปทัน คือผมไม่คิดว่าผมจะโดนซอมบี้เข้าหลังอ่ะ นี่อะไรอ่ะทำไมมันเรืองแสงด้วย เอ้ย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 มันตีคู่เลย อุ้ยอุ้ย ขอโทษเอ้ย มัน มันโกรธด้วย น้องโกรธด้วยอ๋อขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจนะ ขอโทษ โอ้แต่เลือดเหลือแค่นี้เลยอ่ะ โอ้ ไม่คิดว่าตัวเองจะตาย ไม่น่าเลยทุกคน น่าจะดูรอบข้างก่อนนะเมื่อกี้ พลาดจัดพลาดเกิน กี้พลาดมาก ผมพลาดจริงๆนะทุกคน นั่งไงหลุมศพเรา อุ้ยอุ้ยขอโทษครับพี่ Enderman ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ เย้ กลับมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเอาใหม่ ไม่มีนะ ไม่มีนะ ต่อคือแบบกลัว มาใหม่ดิ มาดิ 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 เป็นไงล่ะ แล้วเจอเต้ทรงผมใหม่เข้าไป แค่นั้นแหละ เมื่อกี้ต่อให้เฉยๆ โห เล่นโคตรยากทุกคน คือแบบไม่คิดว่าตัวเองจะตายเลยอ่ะ กะว่าจะไม่ตายทั้งซีรีส์ จบเลย อย่างนี้แย่จริง อย่างนี้แย่มาก จริงๆผมน่าจะเรียกโปเกมอนออกมาช่วยนะเมื่อกี้เนาะ ลืมคิดฮะ <laughs> ไม่ได้คิดอ่ะ เอ้ย มันอยู่ใกล้เรามาก สงสัยต้องได้ให้มันอยู่ด้วยกันละ อะไรก็ไม่รู้ อุ้ยซอมบี้ ปิดไฟแล้วเหรอ ตอนนี้ผม ผมคิดว่าผมขุดไม้มาตัดไม้มาเต็มที่ละ ตอนนี้ สี่สิบสอง อัน ฮะ ผมนั่งตัดมาเป็นชั่วโมง ได้แค่สี่สิบสอง สี่สิบสอง อัน ถามจริง งั้นก็ได้แค่สร้างบ้านเล็กๆ มาทุกคน เราจะมาสร้างบ้านกัน ด้วยไม้แค่นี้ อ่ะ อันนี้เป็นสีแล้วกัน ส่วนนี้เป็นโครงล่างเสาอะไรงี้ มาทุกคน เราได้เวลาดูบ้านเราแล้ว เอาละทุกคนพร้อมจะดูบ้านผมหรือยัง เราจะหันกลับไปดูบ้านใน สาม สอง หนึ่ง ทำไมไม่เหมือนกับที่คิดไว้วะ <laughs> คือ คือแบบ <laughs> ผมขอโทษทุกคน ผมเทคนิคสร้างบ้านผมมันน้อย มันได้แค่นี้จริงๆ แต่ แต่ก็เด็กคนนี้มันทำไม่เป็นน่ะ ขอโทษได้ไหม ทำบ้านได้มันก็ได้สุด ระเบิดฮะ <laughs> อะไรอ่ะ เอ้า แล้ว แล้ว แล้วคือแบบ เอ้า โอ้ดีนะที่เราแบบ จะว่าไงอ่ะ เราสร้างบ้านด้วยปูน มันก็เลยไม่พัง พังแค่ของ โอ้โห โคตรแย่ กำลังจะพาเดินสำรวจบ้านเลยทุกคน นี่ มา เราจะพาทุกคนมาสำรวจกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำ ทำท็อตก่อน เดี๋ยวมันไม่สว่าง นี่ ดู เอาเป็นว่าทุกคนไม่เห็น เอาเป็นว่าทุกคนไม่เห็นแล้วกัน อ่า นี่คือตรงที่ผมจะไว้วางกระจกต่อ เดี๋ยวค่อยมาใส่พรุ่งนี้ เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เอ้า คืออะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย มันคืออะไรอ่ะ มันคือชุด อ้าว ไม่ใช่นี่ หน้าผมนี่คือมันติดอะไรอยู่อ่ะ อ๋อ ผมแอปเปิลใส่หน้าตัวเอง นี่ไง เอ้ย มันติดหาง หาง หางหมวกอ่ะ ช่างมันเถอะ ช่างมันก่อน เอาเป็นว่านี่บ้านเรา นี่ทุกคนบ้านแสนสุขของเรา สวยปะ แต่เอาจริงๆนะ พูดกันตามตรงนะ ผมว่า ก็สวยได้เลยนะเนี่ยมันก็ใช้ได้เลยนะ บ้านผมตอนเนี้ยเอาจริง ทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์กันหน่อยนะว่าบ้านผมเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราเดี๋ยวตัดไม้หา ทำกล่องคราฟก่อน creeper มาไม่ให้ซุ่มให้เสียงแหละ เราก็ต้องมันเสียเวลาอีกทีนี้แป๊บนึงนะเราทำโต๊ะ craft ก่อน ปั๊บ เอาผมว่า part นี้เราทำบ้านพอเราต้องทำขนแกะด้วย เพราะว่าหนึ่งในนั้นเรายังไม่ได้ save นะถ้าเราตายอีกรอบเราก็ไปเกิดไกลอะไรอย่างนี้ ก็เราก็ควรจะมีเตียงไว้ บ้านที่ไหนไม่มีเตียงกันใช่ไหมล่ะก็บ้านเรามีไว้นอนอยู่แล้วอ่ะ เอ้ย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 มันจะเข้ามาหลบแดดผมมันจะเข้ามาหลบแดดบ้านผม เข้าบ้านคนอื่นแล้วยังจะยิงคนอื่นอีก นิสัยเสียนิสัยเสียแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะครับ เอาจริงโคตรไม่น่ารักเลยอ่ะอย่าบอกว่าเอ้ยผมได้หมวกมาอีกแล้วทุกคนที่สุ่มหมวก เฮ้ยไหนดูหน่อย มันใส่ซ้อนกันได้เลยเหรอเออมันใส่ซ้อนกันได้จริงทุกคน งั้นผมว่าเราต้องมีที่ใส่หมวกเยอะๆละ นี่นี่อันนี้ก็ Epic Hat เฮ้ยอันนี้น่ารัก นี่ น่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> มันน่ารักมากเลยทุกคนโอเคแล้วทุกคนตอนนี้บ้านเราก็เป็นรูปเป็นร่างละเหลือแค่ทำกระจก แล้วก็หาเตียงมา บ้านเราก็จะกลายเป็นบ้านแสนสุขอุ้ยทุกคนดูตอนเช้ามันสวยนะจริงว่าไม่ได้นะ เนี่ย ดูอุ้ยสวยมากเลยอ่ะผมทำบ้านได้ดีนะคือให้คะแนนบ้านผมหน่อยทุกคนคอมเมนต์หน่อยเอาเป็นว่าตอนนี้เรา จะไปหาแกะกันนะฮะ โปเกมอนประเภทแกะหรือไม่งั้นก็แกะเลยเพราะว่าเราต้องการเตียงนอนตอนนี้ เราต้องหาเตียงนอนมาให้ตัวเองคือจุดที่ผมอยู่อ่ะมันบนบนเขานี่มันสวยจริงนะทุกคนมันสวยมากแต่ว่า monster เกิดน้อย monster monster แบบประเภท เป็นมิตรเกิดน้อยมาก ปกติเกิดแต่เนี่ยแบบพวกเนี้ย โอ้โห โคตรแย่แย่มาก ไปเราได้เวลาตามล่าหาขนแกะแล้วก็เอาไปขุดทรายไปหน่อย สัก อันนี้ก็เอา หนึ่งสองสามสี่ ห้าแล้วก็หก โอเค ไประหว่างนั้นเราก็วิ่งหาขนแกะเหมือนเอ้ยอ๋อเอ้ยถือตะเกียงเท่อะถ้าถือตะเกียงเท่มาก อุ้ยแล้วมีบนหัวด้วยโคตรเฟี้ยวเลย อะไรอะ ตัวเล็กจัด นี่ไงต้นเบอร์รี่ทุกคน apricorn อันนี้เอาไว้ทำบอลนะครับผมจำได้อันนี้เอาไว้ทำบอล เราจะได้จับโปเกมอน ปั๊บ สีน้ำเงินนี่ไม่น่าจะดีมากหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเจอแต่ลาลามะ แต่ที่ผมต้องอ่า เจอแล้วไปก่อนเลยเราที่แรงที่สุดก็มีแต่เนี้ยอ่ะไป Fire Fang กัดมันลูก มัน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 เบาจังเลย ไปกัดมันอีกทีนึง โคตรเบาเลยทุกคนผมอยากให้มันอัปเกรดร่างแล้วอ่ะมันเบาเกินไปอ่ะเฮ้ย ทุกคนตัวเล็กผมจะตาย ผมว่าตัวเล็กผมตายจริง อุ้ยอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยืนได้อยู่ สุดท้ายตัวเล็กผมมันมันเวียนหัวเอ้ามันติดช้าอ่าแต่ได้แต่ได้อยู่ เราชนะนะเอ้ยขนแกะครบเลยนี่งั้นอ่ะ โอเคเราถึงบ้านแสนสุขเรากันแล้วโอ้โหนึกว่าหินกลมกลืนจัดแต่ดูไปดูมาก็สวยทุกคนเอาจริงมันสวยนะ ว่าไม่ได้นะคือว่าไม่ได้เลยอะ ฐานฐานอยู่ไหนนี่ไงฐาน โอเคมาขนแกะย้อมสีเราต้องย้อมสีด้วยหรือเปล่า แถวนี้มีดอกไม้ไหม มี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 นี่ไงเนี่ย โอเค ป่ะทำเตียงปุ๊บอ่าได้เตียงมาแล้วแล้วก็ย้อมสีอ๋ออ๋ออ๋อ ลืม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  นี่ วางเลยเตียงเรา ใส่กระจกครบแล้วอ่าทุกคนพอใส่กระจกครบแล้วเรามาดูบ้านกันดูบ้านผมกัน ดู ไปหนึ่งดูตัวนี้ไม่น่าจะเหมือนเปลี่ยนอะไรต้องดูข้างๆปะอยากลงมอดที่มันแบบแบบรีเพย์จังเลยอ่ะแต่ผมลงไม่ได้นะเวอร์ชันมันซ้อนกัน นี่ สวยนะว่าไม่ได้ทุกคนสวยมากเลย รู้สึกชอบตัวเองขึ้นมาเลย <laughs> มันสวยอ่ะทำไงอ่ะก็เต้ว่ามันสวยไงเต้ว่ามันสวยอ่ะ โอเคทุกคนเราเอาเป็นว่า part นี้มันสั้นไปหรือเปล่าไม่สั้นไม่สั้นห้าสิบนาทีเอาว่าทุกคน part นี้ผมขอตัวจบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าทุกคนชอบกดไลค์ให้ผมกันด้วย ถ้าไม่ชอบก็บอกด้วยว่าไม่ชอบเพราะอะไรเพราะว่าจะได้จะได้นำไปปรับไงนำไปปรับปรุงแล้วก็สำหรับ part นี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน ดูอีกแล้วทุกคนดูอะไรกัน